สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาต่อหลอดไฟใช้เองนะครับ หลอดไฟ สิบสอง โวลต์ ใช้สำหรับไปแคมปิ้ง อุปกรณ์มีหลอดไฟ สิบสอง โวลต์ แจ็ค สองจุดหนึ่ง มิล ขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด สายไฟ ที่ปอกสายไฟ ลวดตะกั่ว หัวบัดกรี อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ วิธีดูขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็คือให้ทองเหลืองข้างในหงายขึ้นนะครับ ด้านขวาคือบวก ด้านซ้ายคือลบนะครับ ดูข้างในนะครับ ทองเหลืองจะต้องหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ทำการปลอกสายขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ขั้วที่เอาไว้ใส่หลอดไฟนั่นเอง ส่วนสายไฟด้านที่เป็นขีดๆผมจะให้เป็นขั้วลบนะครับ ส่วนด้านไม่มีขีดจะเป็นขั้วบวกนะครับ ทำการฉีกสายไฟเพื่อแบ่งขั้วบวกขั้วลบ เสร็จแล้วก็ทำการปลอกสายไฟครับ เสร็จแล้วก็ทำการต่อขั้วเข้ากับสายไฟครับ ด้านขวาคือบวก ส่วนด้านซ้ายคือลบ กลับมาเก็บงานสักหน่อยครับ เชื่อมตรงขั้วหลอดไฟกับสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความหนาแน่น เสร็จแล้วเราก็ทำการต่อสายไฟเข้ากับแจ็ค สองจุดหนึ่ง มิล ตรงนี้คือขั้วบวกครับ ส่วนตรงยาวๆนี่คือขั้วลบนะครับ ทำการใส่ปลอกก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ทำการต่อสายไฟเข้ากับขั้วแจ็คเลยครับ แล้วก็ทำการบัดกรีให้หนาแน่นนะครับ เพื่อป้องกันการหลุด ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ทำการปิดขั้วด้วยท่อหดนะครับ เพื่อป้องกันไฟช็อต เสร็จแล้วทำการสวมปลอกพลาสติกคืนที่เดิม เรียบร้อยแล้วครับ ทำการติดตั้งหลอดไฟได้เลยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกล่องไฟแคมปิ้งและแบตเตอรี่ครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับหลอดไฟของเรานั่นเอง ทำการเสียบแจ็คหลอดไฟไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ทำการต่อไฟสำเร็จ และก่อนจากกันในวันนี้ขออนุญาตฝากร้านสักนิดนะครับ ทางเรามีกล่องคีบแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์จำหน่ายนะครับ มีทั้งสีเหลือง สีแดง สีเขียว และก็สีน้ำเงินนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ